เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะรถ
ทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ก็ดูดิวันหยุดยาวสงกรานต์ทั้งทีเนี่ยได้อยู่บ้านตามเคยแน่เลย
เอ้า พี่มินก็ลองจัดกรุ๊ปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนกับครอบครัวดูสิ
โหถ้าจัดกรุ๊ปเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัวเงี้ยรถมันจุไม่พอสิรถ
พี่มินก็เช่ารถที่บริษัท confirmed tour ไง พี่มินไม่รู้หรอว่านอกจากที่เขาจะรับจัดกรุ๊ปสัมมนาแล้วเนี่ย เขาก็ยังเป็นศูนย์รวมรถเช่า มีให้เช่าทั้งรถตู้ รถบัส รถไมโครบัส รถมินิบัสด้วย
โอ้โหทำไมจัดเยอะอย่างนี้อ่ะ
เอาก็เขาเป็นบริษัททัวร์ที่ครบวงจรไง
อ๋อแล้วรถข้างหลังเนี่ยคือรถอะไรอ่ะรถ
ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยเขาเรียกกันว่ารถไมโครบัส ซึ่งรถไมโครบัสเนี่ยนะคะเขาก็จะมีทั้ง ยี่สิบห้า ที่นั่ง สามสิบ ที่นั่งสามสิบสาม
อืม
ที่นั่ง แล้วแต่เราจะเลือกตามใจชอบเลย
หืมดูจากภายนอกเนี่ยแบบสวยงามมากเลยเรียบหรูดูดีเหมาะกับเราสุดๆเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ป่ะเราไปดูข้างในกันดีกว่า
ไปสิ
โหดูข้างในสิมีทั้งเครื่องเล่นดีวีดีคาราโอเกะร้องเล่นเต้นทำเพลงได้หมดเลยอ่ะครบวงจรมากเลยรถ
ใช่ จะทำให้การเดินทางของเราไม่น่าเบื่ออีกต่อไปเลย นอกจากนี้นะพี่มิ้น รถเขาเนี่ยก็ยังมีประกันภัยตามพรบกรมขนส่งด้วย หรือว่าถ้าพี่มิ้นจะเดินทางกับครอบครัวหรือว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยก็สามารถซื้อประกันภัยแบบกลุ่มเพิ่มได้เสียเพียงคนละ
อื ม
ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
อุ้ยคนละห้าสิบบาทถูกมากเลย่อ่ะ
ใช ใช่คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ป่ะงั้นเราไปจองรถกันดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวก่อน พี่มินรู้หรือยังว่าตอนเนี้ยเขามีโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์นะ จองรถวันนี้ถึง สามสิบ เมษาเราก็จะได้รับส่วนลดไปเลยคนละ สองพัน บาท
หูจริงอ่ะ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่หลอกนะ
ไม่หลอกสิ
งั้นไปจองรถกันดีกว่าปะ
ไป ไปกันเลย